สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะไม่รับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้หัวข้อในความรักค่อนข้างจะแซ่บหน่อยนะคะ สิ่งที่หมอบอกเนาะก็คือระวังนะคะ คนเจ้าชู้นอกใจแฟนนะคะ วงเล็บไปเลยนะ เวลาที่ที่โดนเขาทำกลับนะคะ จะมางอแงไม่ได้เนาะให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ หากใครเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้หากแฟนเจ้าชู้นอกใจนะคะ หรือว่าเขาไปมีบุคคลอื่นมีความสัมพันธ์นะคะ แต่เขายังไม่ยอมทิ้งเราหรือไม่เลิกกับเรา แต่เขาต้องการมีไปเรื่อยๆเนาะสิ่งที่หมอบอกหรือว่าเขาเรียกอะไรนะสะสมแต้มเนาะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปนะคะ อธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองนะคะ นึกถึงชื่อคู่กรณีให้ไพ่เล่าเรื่องมาด้วยความแม่นยำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่หมอขออนุญาตจับไพ่นะคะ ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามา อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอขออนุญาตเปิดดวงเนาะดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะสำหรับคนที่เจ้าชู้นอกใจแฟนตอนนี้แฟนรู้สึกอยากจะแก้แค้นนะคะ หรือเอาคืนและสิ่งที่คุณกระทำมาหรือทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเสียใจในสิ่งที่ผ่านมานะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ในไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ อ่า อ่า สิ่งที่หมอบอกในวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณกระทำกับแฟนไว้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้เขาไม่เห็นนะคะ เขามีความอดทนพอเนาะในไพ่ขึ้นมาค่อนข้างชัดเจน แต่ตัวคุณรู้สึกว่าค่อนข้างจะเอาเปรียบเขามากเกินไปนะคะ แฟนคุณไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดี คนไม่สวย คนไม่หล่อนะคะ เป็นคนที่ดูดีเลยระดับหนึ่งถ้าเกิดแต่งเนื้อแต่งตัวขึ้นมา แต่ในวันนี้เขาอาจจะมีการดูแล support คุณหรือครอบครัวมากกว่านะคะทำให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไม่มีเวลาที่จะมาดูแลตัวเองมากที่ควร ถ้าเกิดเขาแต่งหน้าทำผมนะคะ เขาก็ดูดีในรูปแบบที่เป็นเขา แต่วันนี้เขาเริ่มเหนื่อยกับการกระทำของคุณแล้วค่ะ ไปต้องไปลองผิดลองถูกในชีวิตคุณเนี่ย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เต็มที่กับคุณแล้ว แต่ตัวคุณเองนะคะ เหมือนเป็นคนที่เจ้าชู้ เป็นคนที่แบบว่าไม่ไปเรื่อยเปื่อย บางทีคุยทีเล่นทีจริงนะคะ support friendly เขาคนอื่นมากเกินไป เขาจะมีความรู้สึกว่า เครียดทุกข์ใจนะคะ สิ่งที่หมอมองเห็นในวันนี้ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่าฉันก็ไม่ได้เข้ามาเป็นภาระในชีวิตใครไหม แล้วตัวคุณก็ไม่ได้มาทำให้เขาลำบากนะคะ แต่แฟนคุณเขาไม่หยุดไม่หยุดเองเนาะ และในวันนี้ต่อให้คุณนะคะ ไปพูดว่าบ่นอะไรเขาไปแล้ว เหมือนมันจะปรับตัวดีขึ้นสุดท้ายมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะคะ สิ่งที่หมอบอก มีพลังงานความเครียดความกดดันสูง แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกกังวลกับสิ่งที่มันผ่านมานะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ สิ่งที่หมอบอกแต่ตัวเขาเองเนี่ยพอเราจะไปจริงๆก็กลับมาง้อมาดึงเรา แต่วันนี้คุณรู้สึกว่าอยากแก้เผ็ดหรือแก้แค้นเขาแล้ว เพราะวันนี้เราแต่งตัวดูดีขึ้นนะคะ มีความสวยความหล่อในรูปแบบที่เป็นเรา เราเริ่มเข้าสังคมมากขึ้น ตัวเขาเองกลับเริ่มรู้สึกประหลาดใจหรือผิดใจว่า เอ๊ะ ทำไมเราเข้าสังคมมากขึ้นบ่อยขึ้น กลับบ้านดึกขึ้น หรือว่าเราเริ่มเที่ยว หรือเราเริ่มมีปาร์ตี้สังสรรค์เฮฮานะคะ กับคนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งคนนอกบ้าน และสิ่งที่หมอบอกวันนี้เริ่มติดเพื่อนนะคะ เริ่มรู้สึกไม่อยากกลับบ้าน และตอนนี้ที่เราเอาคืนเขา เขาก็รู้สึกว่า มีอะไรแปลกๆหรือเขารู้สึกว่ามีคนมาจีบเราหรือเปล่าทาบทามในความรู้สึกเราหรือเขารู้สึกไม่สบายใจในบางบางเรื่องบางอย่างขึ้นมาแล้วนะคะตัวแฟนคุณเกิดความกังวลความไม่แน่ใจนะคะร้อนรนทนไม่ไหวแล้วในวันนี้ที่เกิดจะเอาคืนบ้างก็เป็นเพราะผลกรรมที่คุณกระทำกับเขาไว้แล้วเนาะสิ่งที่หมอบอกเพราะว่านี้แฟนคุณก็ดีนะคะดีทุกอย่างแต่ตัวเราเองตัวของของเขาเองเป็นคนที่เจ้าชู้นอกใจนะคะหรือว่าสัมมาเลเทเมาชอบเที่ยวเตะนะคะบางคนบางกรณีนะคะเที่ยวสถานที่บันเทิงเนาะสิ่งที่หมอบอกลักษณะประมาณนั้นหรือบางคนบางกรณีชอบคุยกับคนใหม่ๆนะคะรู้จักมักจีปุ๊บตบปากรับคำพูดคุยกับเขาไปในรูปแบบนั้นนะคะสิ่งที่หมอบอกแล้ววันนี้ก็มีความเครียดนะสิ่งที่หมอบอกบางทีมันมีความกังวลความไม่ชัดเจนเกิดขึ้นแล้วคุณรู้สึกว่ามันอะไรมันเป็นแบบนี้นะคะชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบนี้เป็นไปได้ยังไงเพราะว่าตอนแรกเหมือนรักครอบครัวดูแลใจใส่ดีสุดท้ายนะคะเที่ยวกินลักษณะประมาณนี้สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้มากเกินไปจนตอนนี้เรารู้สึกว่าเราต้องรับมือกับปัญหาตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นความไม่ชัดเจนนะคะความความลังเลใจของเราเริ่มเกิดขึ้นวันนี้เรากลับมาแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลตัวเองตัดเสื้อผ้าหน้าผมเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองในช่วงนี้จากสมัยก่อนคุณก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีแหละค่ะพอมีลูกมีเต้ามีสังคมแล้วมีครอบครัวแล้วคุณก็ไม่ได้ค่อยเข้าสังคมแล้วเนาะสิ่งที่หมอบอกแต่ก่อนนี้ก็อย่าบอกย้ายพูดนะเราก็ไม่ใช่ธรรมดาที่ไหนเนาะสิ่งที่หมอบอก ในวันนี้แฟนคุณทำกระทำกับคุณคุณรู้สึกได้แล้วว่าฉันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะบางคนสะบัดบ๊อบเลยค่ะเสื้อผ้าหน้าผมตัดผมใหม่ดูแลตัวเองดีขึ้นแล้วแฟนคุณสามีคุณเกิดการตกใจแล้วค่ะในวันนี้ตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะเพศเดียวกันเข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นเพราะอยากให้ฉันได้กลับมาเป็นนะคะเจ้าชู้นอกใจนี่ฉันอาจจะหนักกว่าเธอก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกวันนี้คุณทำให้เขาเห็นแล้วค่ะในสิ่งที่การเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นใหม่เพราะคุณรู้สึกแล้วว่า อยู่นิ่งๆเฉยๆสวยๆไม่ได้เรื่องละมันต้องกลับไปดูแลตัวเองนะคะหรือว่าบางคนบางกรณีจากไม่เที่ยวกลับมาเที่ยวมากขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกวันนี้กลับกลายคนที่คุมกำมักต้องเป็นคนคนที่เป็นคู่ชีวิตเราแล้วค่ะในตอนนี้เพราะตัวเขาเองนะคะเจ้าชู้นอกใจแต่พอวันนี้โดนทำกลับบ้างนะคะไม่ต้องงงเนาะสิ่งที่หมอบอกเป็นการแก้แค้นหรือการเอาคืนแบบสะสมนะคะสิ่งที่หมอเห็นบางคนบางกรณีนะคะเกิดการเลิกลาหรือการล้างลากันไปแล้วเนี่ยค่ะคุณดูแลตัวเองดีมากค่ะแซ่บขึ้นหุ่นดูดีขึ้นแต่งตัวนะคะเสื้อผ้าหน้าผมดีขึ้นวันนี้เกิดการเสียดายนะคะคนเก่าวนกลับมานะคะหรือว่าขอ connection ใหม่ๆหรือบางคนบางกรณีนะคะอยากจะติดต่อนะคะอยากจะง้ออยากจะขอคืนดีแต่คุณก็มองว่ามันเป็นอดีตไปแล้วนะคะบางคู่บางกรณีก็อยากจะยุติจบความสัมพันธ์และไม่อยากจะเริ่มต้นกับใครแล้วจริงๆนะคะบางคนบางกรณีอยู่สวยๆหล่อๆนะคะอย่าให้ถอดนะคะถอดเงาะถอดรูปเหมือนที่หมอบอกค่ะเงาะถอดรูปก็ดูสวยดูหล่อค่ะในตัวคุณเองคุณมีคุณสมบัติที่ดีนะคะแต่เวลาที่คุณมีคู่มีชีวิตคุณก็ใช้ชีวิตคู่แบบว่าจริงจังกับชีวิตไงคะไม่ได้มีเวลาดูแลตัวเองจนวันนี้เราโดนเขาเอาเปรียบหรือโดนเขาทำร้ายความรู้สึกเราจนเรากลับมารับตัวเองแล้วรักตัวเองดีขึ้นแล้ววันนี้คนที่เขาตามง้อขอคืนดีเราก็คงจะเครียดน่าดูนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะไม่รับพลังงานตรงนี้ไปนะคะหมอเป็นกำลังใจให้ไม่เป็นไรค่ะวันนี้กลับมารักตัวเองก่อนนะคะสิ่งที่ดีๆมันก็รอเราอยู่นะคะขอให้คุณนะคะ เนาะให้มั่นใจในตัวเองว่าเราก็มีความสวยความหล่อในตัวเองนะคะไม่จำเป็นต้องไปอยู่กับคนเจ้าชู้หรือคนนอกใจนะคะคุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะหมอเป็นกำลังใจให้เนาะรักและให้เกียรติตัวเองก่อนนะคะจะมีคนที่เกิดในวันอ่าคนที่เกิดในเดือนนะคะสิงหาค่ะจะเริ่มจะเริ่มกลับมาเจ้าชู้แล้วค่ะคนที่เกิดในเดือนมกราค่ะคนที่เกิดในเดือน อ่าธันวานะคะคนที่เกิดในเดือน เมษานะคะคนที่เกิดในเดือนพฤษภาค่ะแล้วก็คนที่เกิดในเดือนกุมภานะคะสิ่งที่หมอบอกคนคนนี้พวกคุณนะคะถ้าเกิดเงียบได้เงียบค่ะถ้าเกิดว่ารักครอบครัวก็รักสุดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดการโดนนอกใจหรือการเอาเปรียบปุ๊บคุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นแล้วคราวนี้มีความสวยความหล่อนะคะอย่าให้ฉันเจ้าชู้ขึ้นมานะถ้าฉันชู้ขึ้นมานะคุณนะเป็นคนที่น่ากลัวเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะมันรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ